สวัสดีครับทุกคนอยู่ที่ร้านส้มตำยำเจเล็กอีกแล้วนะคะเจเล็กสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กำลังม่วนๆอยู่เลย
จ้าจ้าอันนี้ลูกค้าโทรมาลูกนะ
อืมมันคือเมนูอะไรเอ่ย
เดี๋ยวกันนะคะ อ่า รวมทะเลทูโทนนะลูกนะกับแมงดา
อ๋อเป็นรวมทะเลทูโทนเนาะ
สามสามศูนย์
อ๋อเป็นบวกกับแมงดาใช่ไหมฮะแม่
ใช่ลูก
อ่า แจงง่ายๆก็คือเป็นทูโทนสองร้อยนะฮะบวกบวกแมงดาด้วยร้อยสามสิบนะฮะทุกคน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อ่า วันนี้เจเล็กตั้งขายอยู่ที่เดิมนะฮะทุกคนวันปกติเลย
ใช่
นะที่เดิมถนนเลียบชายทะเลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับทุกคนอำเภอเมืองเท่านั้นอย่าไปอำเภออื่นนะครับ
ค่ะ
สังเกตง่ายๆนะทุกคนสะพานสรานวิถีสีแดงสีขาวนะครับ เลยก่อนถึงเนาะถ้าเข้ามาจากถนนเพชรเกษมเนาะก่อนถึงประมาณห้าสิบเมตร อ่า แล้วก็ฟุกได้ข่าวมาว่าตอนนี้ อ่าน้ำตาลมะพร้าวของแม่ขายดีมากเลยเหรอ
ได้อยู่
อืม ใกล้ เดี๋ยวใกล้หมดแล้วนะทุกคนบอกเลยนะฮะใครต้องการสั่ง
ค่ะ ลาบลาบมีแต่เป็นลาบของทะเลนะคะพี่
จองนะฮะติดต่อมาที่น้อยหนาได้เลยนะครับทุกคน อ่า ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะแม่ของเนาะ
อะไรนะลูก
อ่าน้ำตาลยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
มีอยู่นะคะ
อ๋อยังมีอยู่เนาะ
จ้ะ
สั่งโดยตรงได้ที่น้อยหนานะครับทุกคนเป็น Facebook น้อยหนาฟุกทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วเนาะ
ค่ะ
ฮะสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับทุกคนใกล้หมดแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะฮะทุกคนหรือว่ามีเติมเรื่อยๆ อ่ายังมีเติมอยู่
อ่ามีเติมแต่ว่ามันก็มี ยอดจำกัดอะนะคะ
บางช่วงใช่ไหมฮะแม่อ่าไม่ได้มีตลอดนะฮะทุกคน
ใช่ค่ะ อ่าใช่ ไม่มันมันต้องดูมันต้องออเดอร์
อ่า อืม หรือจะโทรมาที่เบอร์น้อยหนาก็ได้นะครับทุกคนใต้คลิปนะครับ
ค่ะ อ่าพี่ทานทะเลแบบสุกหรือแบบสดคะ
อ่า
จ้า เอาน้อยหน่า ค่ะเผ็ดประมาณไหนคะ จ้า ใส่ปลาร้าไหมคะจ้า อ่าน้อยหน่า อันนั้นวางไว้ก่อนนะลูก อันนี้คุณลูกค้าสั่งลาบทะเลสดปลาร้าแซ่บ
อืม ลาบทะเลสดนะฮะ
ๆค่ะ
ปลาใส่ปลาร้าด้วยบอกเอาแซ่บๆหอม หอมมาก
หอมลูก ของเราเยอะเราก็ไม่ค่อยได้โปรโมทขาย
อืม
ต้องลูกค้าจงตั้งใจมาหาน่ะ
อือฮึ
ก็ได้น้อยหน่าช้อนคันหนึ่งลูกอันนี้ลูกมัดได้เลยนะแต่วางไว้ คุณลูกค้าขา ลองชิมหน่อยค่ะ ช้อนใหม่ พอไหมคะ ค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ จ้ะ อ่ะคุณลูกค้าทานแบบสดๆแบบนี้เหรอคะ อ่า ใช่ไหมคะแบบนี้นะ จ้ะ แครงกุ้งสด หนูจะใส่ปูม้าสดด้วยทานได้ใช่ไหมคะจ้ะ นี่ใส่ถ้วยไปเลยไหมคะ จ้ะ
เงินจ้า
ดูก่อนนะคะ
โอเคนี่ขึ้นรู้เร็วสุดเลย อากาศไม่น่าสูง อากาศน่าจะเป็นเหมือนมันเที่ยงอ่ะก็ลมประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง
ทีแรกหนูว่าจะลดให้หนูไม่ได้ลดหรอกเดี๋ยวหนูจะแถมขนมจีนให้ไปทานนะ
อา
เพราะว่า ขนมจีนก็คล้ายๆ อ๋อ อ๋อค่ะป่านะคะ เดี๋ยวนะหนูแถมขนมจีนให้
ครับ
อ๋อค่ะ นี่นะคะขอบพระคุณนะคะจ้ะจ้ะ เนาะ
<chuckles>
ทีแรกก็อยาก
อ๋อ
จะลดนะ แถม
ลูกค้าเดินทางใช่ไหมครับแม่
ใช่บางครั้ง
อ๋อ
บางครั้งเราก็
เพราะอา
เอื้อกันละค่ะคนไทยด้วยกัน
และ ลักษณะหน้าตาเหมือนไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่คนพื้นที่เนาะ อาเหมือนจะลูกค้าเดินทางมานะครับ
ค่ะแล้วก็ บางทีการเดินทางมันมีหลายแบบ
อืม
เดินทางรถหรู
อืม
กับเดินทางรถโบก
อา ใช่
คนเราต้นทุนไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ครับ
จ้ะ
ถ้าแบบท่านนี้ก็คือมารถเครื่องเนาะ
จ้ะ
อา รถเครื่อง รถซาเล้งนะครับ
จริง จ้ะ บางท่านก็มาสไตล์รถโบกพี่ฟุกก็ต้องรู้ว่า
อืม
คนเป็นคนพัดบ้านไกล
อา ใช่ครับ
พัดถิ่นไกลบ้านบางคนคนไร้บ้านนะ
อืม อา ใช่
จ้ะ มาทำอันเนี้ย
อา
นะทูโทนแมงดานะ
มาต่อกันที่ยำนะครับทุกคน
จ้ะ อันนี้นะคะยำทูโทน
อา ครับ
แมงดานะคะ
อันนี้ก็คือเครื่องเคียงที่คู่กับยำทูโทนแมงดาเนาะ
ใช่ลูก ค่ะ นะ เดี๋ยวแม่เอาเนื้อใส่หอยแครง นางมาลง เพราะว่าไม่ปลาร้าใส่เนื้อไปได้ลูกเพราะน้ำเข้าเนื้อดี
อืม ไม่เป็นน้ำยำปลาร้าใช่ไหมครับ?
ถ้าปลาร้าส่วนใหญ่ชอบแยก
อืม ถ้าเป็นปลาร้าก็คือแยกไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะเพิ่มความเค็มให้ของทะเลนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ถ้าเป็นน้ำยำปกติเนี่ยคือเข้าน้ำ น้ำจะเข้าเนื้อไปเลยนะครับ
ใช่ลูกเนาะ
อืม
บ้านเมือง
เงียบเนาะวันเนี้ย
อ่า มันเป็นจังหวะ
บ้านเมืองเงียบ <chuckles>
นี่นี่ฟุกมันเป็นจังหวะมันเงียบอยู่
อืม
แต่คนต้อง
ใช่ครับ
เราต้องบริการให้คนนะตั้งใจอยากมาหาเรา
อืม
อ่า อันนี้เห็นเจ๊เล็กล้วงอย่างนี้ในนี้ไม่มีน้ำยำนะคะ
อืม
บอกคุณก่อนนะ
นี่นะครับอา
อ่า เจ๊เล็ก
นี่นะครับ
จะพูดให้คุณเข้าใจ
อา ไม่มีเนาะ
เพราะปกติถ้ามีน้ำยำคุณที่แนะนำเจ๊เล็กมาเจ๊เล็กก็ไม่ได้หยิบนะคะ
อา อืม ครับ
โอเค
อันนี้ก็คือสามารถติชมได้เนาะทุกคน
อันนี้เดี๋ยวเจ๊เล็กจะตัก
ถ้าว่า
นะ
อ่า ถ้าเกิดผิดพลาด มีอะไรผิดพลาดขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พี่ฟุกนะ
อา
คนเรานะคะ คุณทำช่องเนี่ย มันไม่มีอะไรที่เสียหายเลวร้ายเกิน
อืม ครับ
ใครจะตำหนิมาคุณ คุณยอมรับมันให้ได้แล้วคุณก็หาปรับปรุงแก้ไข
อืม ครับ
นะคะ ถ้าคุณไปหาลบมันก็ไม่ดีค่ะ
อา
มันเป็นการพออ่านคอมเมนต์ก็เจอแต่คอมเมนต์ดีๆ
อา ครับ
แล้วคอมเมนต์ที่เสียหายหรือแนะนำโดยจุดประสงค์ดีๆเนี่ย
ใช่ เคลียร์ดีกว่าเนาะ
ไม่มีมันก็ดูแปลก
เคลียร์ดีกว่า อย่ามีปิ อย่าไปมีปัญหาเลยเนาะ
เขาเรียกว่าปรับปรุงตัวดีกว่า
ครับ
เหมือนแม่บางทีแม่ผิดพลาดอะไรคุณแนะนำเรามา
อา ครับ
เราต้องขอบคุณคุณนะคะ
ใช่
จ้ะ
เพราะบางครั้งคนเราผิดพลาดอะไรไปก็ เนาะ มันต้องมีผิดพลาดอยู่แล้วครับทุกคนเนาะ
คนละค่ะ โอ้ คุณเจี๊ยบไหมคะ คุณคุณเจี๊ยบไหมคะ
อา
อ๋อ นี่นะ
อืม นี่นะครับทุกคน
สองร้อยสามสิบ
อา สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ
เดี๋ยวให้น้องดูให้นะคะ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ได้ค่ะ
อืม อันนี้คือเมนูอะไรอะแม่?
อ่า ส้มตำข้าวโพดลูก
อ๋อ เป็นตำข้าวโพดใช่ไหมครับ?
จ้ะ
ตำข้าวโพดนี่ สี่สิบ บาท ใช่ไหมครับแม่
ถั่วต้ม
อ๋อสี่สิบ บาท ข้าวโพดต้มครับแม่
ข้าวโพดดิบ <laughs> เดี๋ยวจะโดน
<laughs>
อยากโดนช้อนแกงหรอกเยอะ
<laughs> พี่แจ็คอะไรนะ
แจ็คแมคโคร
อา <chuckles> พี่โจหายไปเลยนะครับ <chuckles>
อ่า
ไม่รู้ว่าหายยังเนาะ
อ่า อ่า น่าจะหายาก
<chuckles> แต่มองดูแกน่าจะเจ็บเยอะอะ
<laughs> เจ็บ
โอ้โฮ รู ดูจากลักษณะน่าจะเจ็บเยอะเลยอะ <chuckles>
เรามาเมาท์มอยคุณโจดีกว่า
<laughs> พี่
ภรรยาคุณโจ
ครับ
เล่าให้ฟังว่ากลางคืน น่าจะเกินเที่ยงคืนละ
อ๋อ
น่าจะขับรถไป ไปซิ่งไหนไม่รู้
อ๋อ อืมแอบเที่ยว
กลับมาแขนแหก
<chuckles> แอบเที่ยว
ปากเจ็บตาเตาเป็นแผลเลย
พี่โจ อ๋อ แขนถ้าว่าใครเจอพี่โจตัวจริงนะ
แขนถลอก
สังเกตแขนนะ แขนพี่โจจะมีแผลอยู่นะครับ แผลใหญ่มาก
ตอนนี้คุณก็จะได้พับกบ
พบกับฮะอ่า
ตาคุณโจเขียว
แล้วตอนนี้ลามไปตาแล้วเนาะ เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์มันกำเริบ <laughs> อ่า ก็โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่เมาส์พี่โจเสร็จแล้ว วันนี้เรามาอัปเดตวัตถุดิบกันดีกว่า ไม่ได้อัปเดตวัตถุดิบมานานมากทุกคน
ค่ะ
อ่า เริ่มจากอย่างแรกเลยของมุมซ้ายตู้สุดนะครับ เป็นแมงดาที่แกะเบ็ดเสร็จเรียบร้อย ทั้งกล่องนี้ตกกี่ตัวแม่
อ่าอันนั้นสองตัว
โดยประมาณคือสองตัวนะครับ
เท่าไหร่คะ
แล้วก็ต่อด้วยกุ้งสุกทุกคน ตัวใส่ตัวแน่นๆน่ะ อ่า ไข่แดงนะครับ แล้วก็ปลาแซลมอนทุกคนดูความใสดิ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อ แล้วก็กุ้งสุกมีอีกหนึ่งถ้วย แล้วก็เป็นปูแสมหรือปูแสมนะฮะ หรือปูจืดเนาะ ต่อด้วยหมึกไข่ที่แอบซ่อนอยู่ข้างล่างทุกคน แล้วก็ก้ามปูนะฮะ หอยนางรม ไข่ปลาเรียวเซียวนะฮะ
จ้ะ
อ๋อวันนี้มีมาไม่เยอะเนอะทุกคน
มีมาหม้อน้อยนั่นน่ะ
ไซส์ L ใช่ไหมครับแม่ L หรือ เอ็กซ์ แอล เนี่ย
ไหนเบอร์เบอร์เบอร์
ถ้าเป็นไซส์เนี่ยครับ
L เฉยๆ
อ๋อ เป็นเบอร์ L นะฮะ
หม้อเนี้ยมันหนึ่งกิโลพี่โฟก
อืมหม้อที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะ
ก็
อ่า
หม้อเนี้ยมันต้มได้หนึ่งกิโลแล้วทำไมมันแป้วไป
อื ม ครับแม่
อ่าตอนที่แม่โทรตามลูกกับพี่ซันน่ะที่ลูกไปบางสะพานไปส่งของกันน่ะ
อืม ครับแม่
นะแม่มีเซตละพันสามชุด
โอ้ ตายเสียดายมาก
เดี๋ยวแม่ให้น้องส่งรูปให้ดูนะ
อ๋อ รูปอยู่ที่เฟซน้อยหนาเนอะทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่า ต่อที่วัตถุดิบดีกว่า อ่า มาต่อที่กุ้งสดนะฮะทุกคน หอยแครง โอ้ยวันนี้กุ้งสดตัวใหญ่อะ
เต็มไม้เต็มมือ
แล้วก็หอยแครงนะครับ แล้วก็ปูม้า ดูจากลักษณะน่าจะลงเกือบสิบโลไหมเนี่ยแม่
ใช่หรอก
อืม แล้วก็สีขาวๆที่เห็นหน้าตู้นี่ก็จะเป็นบิลแนะนำนะครับทุกคน ใบสีเหลืองก็จะเป็นเมนูของทั้งร้านเลย อ่า ครับ ก็โอเค วัตถุดิบวันนี้คร่าวๆเนาะ แทบก็คือทั้งหมดเลยแหละ อ่า ของวันนี้นะครับ
ใช่
เมื่อกี้อัปเดตวัตถุดิบเสร็จแล้ว เรามาดูแม่ยำกันต่อ
นางรมแซลมอนมะม่วงเผ็ดน้อยหวานน้อยป้าน้อย
อืมนางรม
ขาประจำค่ะ
นางรมแซลมอนใช่ไหมฮะแม่
มะม่วง
เนาะ นางรมแซลมอนเป็นมะม่วงอย่างเดียวเนาะ ข้าวโพดไม่เอาเลย
ป้าน้อยไม่ทานเผ็ดน้อยคุณดูนี่นะคะ
อืม โอ้โห มีแต่พริกก้นครกกับแม่
น้อยจริงๆค่ะ
<laughs> โอ้น้อยมากใช่ไหมอืมแค่นี้เองอะ
ค่ะป้าน้อยทานหวาน
ประมาณปลายช้อนเนาะ
หวานนำไม่เปรี้ยวเดี๋ยวจะไปเปรี้ยวมะม่วง
อ๋อเป็นหวานนำนะฮะ
เดี๋ยวจะไปเปรี้ยวมะม่วง
อ๋อ
แซลมอนนางรมให้ยำไปเลยป้าน้อยเนี่ย
อืม
นะคะ เนี่ยเดี๋ยวน่าจะไม่เกิน
ยำไปเลยนะครับ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ป้าน้อยนี่รู้สึกว่าจะเป็นขาประจำใช่ไหมฮะแม่
ค่ะประจำลูกเจอบ่อย
อ๋อ ครับครับ
แต่ทีนี้ป้าน้อยเขาเจอลูกเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจลูกหรอกเพราะว่าลูกรุ่นหลานนะ
อืม อ๋อครับ
ถ้าลูกรุ่นรุ่นป้าน้อยป้าน้อยก็อาจจะแอบมองอยู่
อ่าฮะ อ๋อ
จ้ะแต่แม่ชอบมองรุ่นลูก
<laughs> แม่เป็นคนรักเด็ก <laughs>
อยากเด็กๆน่าเอ็นดู
ครับ ชอบเลี้ยงเด็กใช่ไหมฮะ อ่า <laughs>
ทำไมอ่ะตัวเองก็ชอบเอ็นดูเด็กไม่ใช่หรอ
อุ๊ยเอา
เด็กหน่อยมือไม้อ่อนกันละทวยกันไปหมดเลยนะ พอพูดถึงเด็กแล้วอ่อนละทวยกันไปหมดเลย
<laughs> <laughs> เปลี่ยนจานแล้วนะทุกคน เมื่อกี้แม่เอาไปหย่อนลงถุงไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะนะไม่ไม่จะได้ไม่ค่อยชอบใช้เขียงรวมกับหั่นอันนี้
<laughs> อืม
เขียงอะมันจะมันค่ะคุณ
อ๋อ
อ่าช่วงนี้โควิดคนเบาๆจะได้ก็เนี่ยแหละค่อยๆหั่นได้
อืม อ๋อครับแม่
เนี่ยเสร็จแล้ว
อันนี้คือถ้าเดาไม่ผิดร้อยห้าสิบบาท ถูกไหมอ่า
ใช่ลูกใช่
แสดงว่ายังแม่นอยู่นะฮะ
ค่ะ
<laughs>
เนี่ยนะ
โอ้ยทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เป็นเผ็ดน้อยนะครับ
ค่ะ
เป็นเผ็ดน้อยหวานนำ
ใช่ก้นครกเลย ค่ะ
แล้วก็ไม่เน้นเปรี้ยวจะไปเอาเปรี้ยวตรงมะม่วงเนาะ
สวัสดีค่ะ
อ่า ก็เสร็จเรียบร้อยของขาประจำนะครับเป็นเผ็ดน้อยไปเผ็ดน้อยมาก
อ๋อเจ๊เสร็จแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า ทุกคนเสร็จแล้ว แซลมอนนะฮะ แซลมอนนางรมใช่ไหมฮะแม่
ได้หนึ่งร้อยห้าสิบลูก
อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อแม่ แถมอีกแล้วเหรอ
ใช่ป้าน้อยนะคะเป็นลูกค้าผู้ใหญ่ที่
<laughs> อ๋อ ลูกค้าดีเด่นเลยไหม
มาบอกว่าไม่ไม่ไม่ชอบทานประกอบฟัน
อืม
เดี๋ยวเหงือกเหงือกไม่ค่อยดี
รู้สึกเหมือนแม่จะเคยถามว่าป้าน้อยประกอบไหมเนาะเออไม่เอา
ไม่เอา
เคี้ยวไม่ออกใช่ไหมฮะ
ขนมจีนเลิศ
<laughs>
นะมันต้องเครดิต
เออ ไม่ต้องอะไรเอาอะไรมากนะฮะ เพราะแม่เรียกป้าแล้วก็อ่าน่าจะพอเดาอายุได้แล้วเนาะว่าอายุ
ค่ะป้าน้อย ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นผู้สูงอายุเลยเนาะ
ป้าน้อยนะจริงๆร่วมหกสิบแล้วค่ะ
อ๋อหกสิบแล้ว วัยเกษียณแล้วเนาะ อ่า
ใช่แต่ว่าชอบทานยำ
อ๋อครับแม่
แต่ต้องห้ามเผ็ด
อ๋อ เป็นเผ็ดน้อยเลย
อันนี้ จ้ะแม่ลุยต่อแล้วนะดูกันนะคะยำไข่ปลาไม่ชูรส
อืมไข่ปลา
ตำข้าวโพดไข่แดงไม่ชูรส
อ๋อ ไม่ชูรสทั้งคู่นะฮะ
จ้ะนาแล้วเผ็ดยังไงอะลูกจ้ะ
ไม่ชูรสนี่ก็คือล้างครก ล้างครกให้ใหม่
ค่ะใช่ลูกใช่ ดูกันนะคะมีส้มตำมียำค่ะ เดี๋ยวจะต้องดูลูกค้าให้แม่นะ
อืม
พี่ปุ๊
ครับ
เดี๋ยวแอบหันกล้องหน่อยนะ
ครับแม่
ลูกค้าน่ารักเห็นปะ
อืม คนโสด อืม ลูกค้าดูดี
น่ารักนะ
ครับใช่ ๆ
ดูกันนะคะ ค่ะ ค่ะ คิวไม่นานหรอกนะคะ คุณลูกค้าทานที่ไหนกันคะ ถ้าทานแถวนี้มีที่นั่งนะคะจะแนะนำ อะไรลูกเห็นร้านคุณอ้อยไหมคะรถสีขาวๆเนี่ยจะมีเก้าอี้ดูแลลูกค้าที่ร้านเจเล็ก เห็นไหมคะ มองไกลๆเผื่อรถคันขาวอ่ะเดี๋ยวเจเล็กเสิร์ฟให้ได้ลูก นะ แล้วก็อุดหนุนน้ำคุณอ้อยได้หรือถ้าลูกนั่งตรงนี้ก็อุดหนุนน้ำป้าแมวตามใจนะคะแล้วก็ปูเสื่อนั่ง แต่ตรงนั้นลูกส่วนตัวดีค่ะ
ปูม้ากุ้งสดกุ้งสุก
จ้า อ่าน้อยหน่าทูโทนปูม้ากุ้งทูโทนปูม้าลูก จ้ะ ใส่ปลาร้าไหมคะ จ้า ได้ค่ะลูกหนูทานไม่ปลาร้าทั้งคู่เผ็ดพอดีพอดีนะคะ จ้ะ อ่าลูกบอกพี่อ้อยว่าลูกค้าไปสามสี่ท่านเนี้ยบอกพี่สับพี่อ้อยจะลูก มาบอกลูกค้ากำลังใจน่ารักด้วย เออ
เดินไม่รู้เลย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะดิ
พี่อ้อยนะ
พี่อ้อยร้ายนะทุกคน
ใช่
พี่อ้อยร้ายเงียบ
จ้ะ
อืม
อันนี้ยำไข่ปลาลูก
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วทุกคน สองถุง
จ้ะ
เหลือผักเครื่องเคียงเนาะ
จ้ะใช่ลูก
อ่า พืชผักผลไม้นะฮะ
ค่ะ น้องหมด ดูแล
พี่จี้เลยนะ
อ่าลูกดูจานมานะ คือพอเผลอลูกค้านั่งปุ๊บนี่ของไปถึงแล้วนะ
อืม
เรามันวัยรุ่นยำ
อืม
มาเอ้ย เอาเลยแล้วนะแม่
ทันใจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แบบว่านั่งปุ๊บยำยำถึงหน้าเลยนะฮะ
คือคือนั่งปุ๊บยำเสิร์ฟถึงเลย
ประมาณว่าพี่อ้อยยังกางโต๊ะไม่เสร็จนะฮะประมาณว่าพี่อ้อยกางโต๊ะไม่เสร็จปุ๊บนี่ยำรอแล้วนะฮะ <laughs>
อ่านั่งปุ๊บเสิร์ฟปั๊บเลย ค่ะนะ
พี่ซันคอโดนอะไรอะแดงแดงเลยอะ ร้อนเหรอ
พี่โต๊กเดี๋ยวก็ต่อแล้วค่ะนะ
น้องสาวน้ำโค้กเย็นๆไหมคะ
แต่พูดถึงว่าการแต่งตัวนี่ดีจริงนะแม่นะ ใครแต่งตัวเป็นก็คือน่ารักเลยนะแม่เนาะ
ลูกค้าเป็น
อ่า
ลูกค้าบ้านนี้จะเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
อืม รู้สึกเหมือนจะดูแลสุขภาพด้วยนะฮะพอลูกค้ามาคือก็แต่งตัวน่ารักอ่ะ
ๆใช่
อ่า
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ได้พูดถึงว่าผู้หญิงตัวเล็กน่ารักทุกคนเพราะว่าผู้หญิง ที่หุ่นท้วมๆยืนรอยำเราอยู่เราพูดส่งเดี๋ยวโดน cancel บิลนะ
<laughs>
<laughs>
แล้วนู่นนะ นู่นนะ
อันนั้นท้องสามเดือนนะนะ
อืม
พี่โต๊ะ พี่โฟกทำอะไรก็ได้ห้ามแกงพี่ซันนะ รู้เปล่า
<laughs> กำลังจะพูดเลย <laughs> แม่ขัดคอ
ใช่ พี่ฟุกเนี่ยนะ
<laughs>
อะไรสวยๆงามๆเจริญหูเจริญตาไม่ค่อยหันไปถ่ายหรอก
เอออะเผากันในคลิปนี่แหละ <laughs> มีเรื่องเล่าแม่ พอดีขับรถกลับมาจากบางสะพานนะ
อ่าฮะ
อันนี้พูดตรงๆเลยฟุกเองก็ไม่ใช่คนดีเนาะ
อ่าฮะ
พอดีว่ารถอ่ะมันมีปุ่มกดปิดล็อกกระจกกันเด็กเปิดนะครับฟุกก็ตดในรถเลยแล้วฟุกก็กดล็อกกระจกให้ให้พี่จันนั่งดม
จ้ะ จ้ะ <laughs> ดูน่าเกลียด
<laughs>
พี่พวกน่าเกลียดว่ะ
แหม เหรอ เออ ส้มมา เหรอ ส้มมา กระบวยที่เป็นสีส้มๆมาไม่ของดำนะเหรอ
ปูมากุ้งขูดโขนแม่ตัดไปแล้วตัดไว้เมื่อกี้แหละ
อืม อันนี้ตัดไว้แล้วเหรอแม่ อ๋อเผื่อใครไม่เชื่อเนอะแม่ขอดูเนื้อความใสหน่อยฮะ
ใส่
อืมอันนี้ทุกคนอ่ะเผื่อไม่เชื่อนะอืม
ค่ะ ไม่เอาหรอก
สะใจ สีแบบสะใจมาก
อาจจะลีลาในการยำนะแต่ว่าไม่ชอบลีลาเยอะหรอก
อืม
ลีลาเยอะเกินอ่ะลูกค้ารอ
อืม
เป็นในนี่มากกว่าสายเนี่ยไม่ดี
ทุก
ครับแม่
การยืนของเรามันก็นานกว่าเดิม
อืม
พอมันยืนนานกว่าเดิมมันเมื่อยอ่ะ
มันก็เหมือนแบบว่า ถ้าเราทำช้ามันก็จะกลายเป็นว่าคนทำใจลอยเนาะคนคอยใจจะขาดนะฮะ
เออ
ถูกต้อง
ได้เว้ย แม่แต่มันช่วยเราได้เยอะนะพี่ตุ๊ก
<laughs> อ่า ใช่
เนี่ยถ้าว่าเทศกาลเลยก็ไม่มาฝาดหรอกข้าวโพด
ลองนี้ลอง
อืม
ถอดที่ลอง
ก็ต้องฝาดมาเลย
อืม
มัน
ติดนะ
มันไม่ได้อ่ะพี่ตุ๊กมัน
ถอด
ขนาดปัดบาทมายังนานเลยนะพี่ตุ๊กว่านะ
อันนี้ก็คือกุ้งทูโทนปูม้าสดใช่ไหมครับแม่
อือหือ
อืม
นี่ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
กับอันโน้น หนึ่งร้อยเป็นสองร้อยห้าสิบ
อ๋อรวมแล้วสองจานนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
ค่ะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยทุกคน ป้าย อ่าทุกคนก็โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเองก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับสไครบ์
ปกติเอาแต่มะม่วงไม่ใส่ผัก
แล้วก็กดแชร์ให้ช่องฟุกกันด้วยนะครับใครที่อยากมาทานยำร้านเจ๊เล็กนะ ฟุกจะทิ้งเบอร์โทรน้อยหนาไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะครับทุกคนไว้ให้ติดต่อเนาะ
ไม่จะจำไม่ได้
แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้น้ำตาลเป็นน้ำตาลเคี่ยวใช่ไหมฮะแม่
อ่าเป็นเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้
อ๋อเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้เนาะ
ไม่ใช่เคี่ยวแบบแม่แต่เป็นตัวที่แม่เอามาใช้
อืม อ๋อเป็นตัวน้ำตาลที่แม่เอามาใช้เพื่อเคี่ยวใช่ไหมฮะ
เคี่ยว ใช่เลย
อ่าสำหรับใครที่ต้องการเนาะกระปุกละเท่าไหร่นะครับแม่
เจ็ดสิบบาทนะคะ
อ่าเจ็ดสิบบาทนะครับทุกคนสามารถติดต่อที่น้อยหนาได้โดยตรงเลยที่
จ้ะ
Facebook นะครับทุกคน Facebook น้อยหนาฟุกจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะฮะทุกคน อ่าสินค้าใกล้หมดแล้วทุกคนตอนนี้ขายดีมากรู้สึกฟุกแอบติดตามใน Facebook อยู่นะฮะอ่าก็สำหรับวันนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจเล็กสวัสดีคร
เดี๋ยวัค่อยไป
บ ดูอันนี้ก่อนใช่ไหม
เจ้านี้ใครดูประจำจะรู้นะ
อืม
อ่าเจ้าประจำเลยค่ะที่ชอบทานทีละร้อยห้าสิบ
อ่า อ๋อนี่เป็นกุ้งสุกพิเศษเลยใช่ไหม
นะคะ ใช่นะคุณก็ดูเอาอีกแหละ
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก่อนปิดคลิปยั่วๆกันก่อนอ่า
เหมือนถ้าคุณ
<laughs>
เหมือนถ้าคุณดูอยู่ประจำคุณจะจำได้
ครับ อ่า
ถ้าชมสองตัว
ครับ <laughs>
ป่าปิดได้ลูก
ลาแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ